สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆ กลับมาพบกันที่ YouTube และ Facebook โอเค นิติเทพนะครับ โดยพี่โอ๋นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงหนังที่พี่โอได้ไปดูในรอบสื่อมวลชนมาก่อนที่หนังจะฉายหนึ่งวัน ตอนนี้หนังฉายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเหงาวังเวงมากของชาวโลก เรื่องสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Onward ยังเปิดตัวไปได้แค่ สามสิบเก้า ล้านเอง สัปดาห์นี้ Bloodshot หรือจักรกลเลือดดุจะมีชะตากรรมเป็นเช่นไรก็จะต้องตามลุ้นดูนะครับ เรื่องนี้ได้คะแนนเพียงแค่ ห้าจุดสี่ ล้านจากประชาชนผู้โหวต ประมาณ หนึ่งร้อย ท่านแรก แล้วบางคนก็บอกว่าหนังไม่ดี หนังไม่สนุก บางคนก็บอกว่าหนังมันเชย หนังมันน่าจะสร้างตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้พี่โอจะคุยให้ฟังถึงความรู้สึกว่าได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นต้องก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Sony Pictures ที่เชิญไปดูในรอบสื่อมวลชนนะครับ ได้ดูในโรง IMAX ด้วย IMAX เนี่ยดูเป็นระบบ สอง มิตินะครับ ไม่มี สาม มิติ เรื่องนี้ไม่ได้ใส่แว่น ก็ความรู้สึกที่ได้ชม IMAX แล้วก็ที่นั่งค่อนข้างจะถัดจากครึ่งโรงมาด้านหน้าจอนะครับ มันเต็มตา มันใหญ่โตแบบ ใหญ่ ใหญ่มากอะ ใหญ่ ใหญ่เกินเฟรมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย มัน มองรายละเอียดได้ไม่ครบ แล้วก็หนังเดินเรื่องคือรายละเอียดมันเยอะค่อนข้างไวมาก เพราะว่าอีตาผู้กำกับนี้ ผู้กำกับชื่อเดฟวิลสัน ถึงจะกำกับหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ แต่ผลงานก่อนหน้านี้เขาทำหน้าที่ Visual Effect ควบคุม Visual Effect ผลงานเด่นๆก็มีเรื่อง Avenger Age of Ultron แล้วก็เรื่อง Star Wars ที่เป็นโทรทัศน์นะครับ หลังจากนั้นแล้วมีอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเราไม่ค่อยรู้จัก รู้จักแค่ Avenger เท่านั้นแหละ Age of Ultron และก็กระโดดมากำกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นงานที่ละเอียดในหนังเรื่องนี้ที่ ไม่พลาดเลยก็คือว่าไม่มีที่น้อยหาที่ติได้น้อย คือ คือตัวพี่โอเองเนี่ย จะพูดว่าไม่มีที่ติก็ได้นะครับ แต่ แต่ท่านที่เป็นคอหนังหลายท่าน หลายท่าน หรือว่าบางคนอาจจะมองเห็นที่ติอย่างอื่น อันนั้นก็แล้วแต่เราแบ่งปันความเห็นกันได้นะครับ ตัว เอฟเฟกต์ต่างๆที่สร้างเป็นตัวละครขึ้นมานี้ มันมีรายละเอียดเยอะมากตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอ ระดับนาโนนะ อะไรนะ เลือด เลือดของวินดีเซลเขาเรียก nanite อะไรอย่างเงี้ย เดฟวิลสันกำกับเรื่องนี้พี่โอว่าก็ค่อนข้างดี เพราะว่าเขาทุ่มเทไปทางด้าน Special Effect Visual Effect ค่อนข้างมาก เราแค่ดู เอฟเฟกต์ก็คุ้มแล้ว มันไม่ถึงขนาดเลวร้ายเท่าที่บอกว่าหนังไม่ดีหนังดูไม่ได้อะไร ค่าตั๋ว สองร้อย พี่โอว่าดูเอฟเฟกต์อย่างเดียวก็คุ้ม ถึงมันจะน้อยกว่าพวก Star Wars Avenger แต่ว่ามันก็สนุกแล้วก็ใช้ได้นะครับ ในเรื่องของภาพในเรื่องของความแอคชั่นตื่นเต้น พี่โอว่าเดวิสันทำใช้ได้ และเรื่องนี้ก็ได้ดารานำอย่างวินดีเซลมาด้วย วินดีเซลเคยมีผลงานมามากมายแล้วที่เรารู้จักกันดีก็ Fast ตั้งแต่ Fast หนึ่ง เว้นเว้นภาคสอง Fast สอง Fast สามนะครับ Fast สามมานิดเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นพระเอกยาวมาตลอดจนถึงที่กำลังจะเข้าในอีกสองเดือนข้างหน้านี้ก็คือ Fast เก้า แล้วต่อจากนี้ก็ยังมีผลงาน Fast สิบ มีอะไรอีกนะ อวตารภาคสอง มี The Last Witch Hunter ภาคสาม มีอ่ะภาคสอง ภาคสองเหมือนกัน แล้วก็แหม่เสียดายอยากให้เอาหนังที่เลี้ยงเด็กอะของ Walt Disney Pacifier กลับมาอีกนะครับ เขาชอบเอาหนังขุดหนังที่ตัวเองเคยทำสำเร็จในภาคแรกกลับมาทำใหม่อย่าง Pitch Black เงี้ย อย่างเอามาเป็น Riddick อย่างตอง X ก็เอามาภาคสองเป็นคนอื่นเล่น ก็เอามาให้ตัวเองเป็น produce ทำภาคสาม แต่สำหรับ Bloodshot จักรกลเลือดดุนี้ไม่ได้เป็นงาน produce ของเขานะครับ ก็แสดงอย่างเดียว แล้วการแสดงของเขา การแสดงของวินดีเซลก็พัฒนาขึ้น โอ้ตกวินดีเซลไปเรื่องหนึ่ง Guardian of the Galaxy ลืมไปได้ยังไงนะครับ เป็น I am Groot I am Groot แบบว่า ก็พูดอยู่คำเดียวทั้งเรื่อง ไม่ได้เป็นต้นไม้นะครับ เป็นคนพากย์เสียงเฉยๆ แล้วก็พากย์ไปหลายภาษาด้วย งานของวินดีเซลเรื่องนี้ได้รับความคำวิจารณ์ค่อนข้างต่ำ แต่ว่าตัวพี่โอเองเนี่ย พี่โอไม่ได้ให้น้อยขนาดนั้น ไม่ได้ให้เขาให้กันห้า สี่บ้าง หกบ้าง พี่โอให้ได้เจ็ดเลย เพราะบอกว่าว่ามันเป็นงาน Special Effect สิ่งที่โดนตัดคะแนนไปก็เนื่องจากว่ามันเป็นความสั้นของหนัง หนังเรื่องนี้สั้นมาก คือเป็นหนังสไตล์แอคชั่น ดราม่า และไซไฟนะครับ ในส่วนของที่ที่เขากำหนดมานะ ในส่วนของแอคชั่นสนุก สนุกตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าก็เป็นสนุกแบบเดิมๆ สนุกแบบ อืม ซ้ำซากกับฉากเดิมๆ เพราะว่ามันก็มีเหตุผลในเรื่องที่จะต้องทำให้เป็นเดิมๆ แต่เรื่องที่มันจะค่อนข้างเป็นไคลแม็กซ์ขึ้นไปนั้น คือจะต้องสู้กับตัว ตัว ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่ up มันไม่ up <laughs> มันไม่ทวีความรุนแรงนะครับ มันบางทีมันรู้สึกเบาลงไปด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นงานแอคชั่นก็กดคะแนนหน่อยแล้วกันนะครับ งานดราม่าบอกว่าเป็นหนังชีวิตไม่เลยเรื่องนี้ไม่มีความเป็นหนังชีวิตเลย ไม่ซึ้ง ไม่ คือจะบอกว่ารักและผูกพันผู้หญิงภรรยาคนแรกมาก แล้วจะต้องแก้แค้นแบบจอห์นวิกอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้แสดงไปถึงขนาดนั้น ไม่ ไม่รู้สึกขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ส่งผลให้เขาตามกลับไปแก้แค้น แต่แต่แต่ inner พี่โอว่ามันมัน มันไม่ออกสถานการณ์มันมันไม่ชัดเจน แต่สนุกครับไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ดี แต่ Sci-Fi เนี่ยโอเคชนะเลิศความเป็นหนัง Sci-Fi เรื่องนี้ มันเหมือนกับ เอ่อคลิปนี้ถึงจะ spoil แต่จะว่าพี่โอไม่ได้นะ เพราะว่า spoil ตามตัวอย่างหนังเท่านั้น หนังเรื่องนี้ โดนกดคะแนนไปอีกก็คือตัวอย่างหนังมัน spoil เรื่องไปทั้งหมดแล้วนะครับ เรื่องก็คือเอาตามตัวอย่างเลย อีตาคนนี้เป็นทหารตายไปแล้ว แล้วก็ถูกไอ้องค์กรลับเนี่ยมันเหมือน จะว่าไปตรงนี้มันเหมือนพวกไอ้มดแดงมากเลยนะที่พระเอกโดนองค์กรลับนีโอช็อกเกอร์ช็อกเกอร์เนี่ยกลับมาดัดแปลงแล้วข้างในองค์กรนั้นก็จะเต็มไปด้วยมนุษย์มนุษย์ดัดแปลงตั้งแต่ตัวผอ.ตัวคนรอบข้างตัวเลขาตัวเจ้าหน้าที่ตัวนักรบต่างๆ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆก็เป็นพวกกี้กี้กี้อะไรพวกนี้อันนี้ไม่มีเออ องค์กรนี้เต็มไปด้วยมนุษย์ดัดแปลงแล้วพระเอกของเราก็โดนดัดแปลงเหมือนกันดัดแปลงแต่ว่าเป็นคนที่ถูกดัดแปลงได้สมบูรณ์แบบที่สุดในองค์กรนะครับก็คือทั้งตัวเลยเลือดทุกอนูเป็นจักรกลทั้งหมดเป็นสิ่งที่สามารถซ่อมสร้างเสริม อวัยวะต่างๆได้ไม่ว่าจะถูกทำอะไรทำลายไปฟู่เนี่ยมันก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองประกอบกลับมาคืนได้เหมือนเดิมโอ้โหยิ่งกว่าวูล์ฟเวอรีนอีก เรื่องนี้มันเป็น การ์ตูนเป็น comic ที่ขายดีในจักรวาลของอะไรนะ Valiant นะครับซึ่งพี่โอก็ไม่ค่อยรู้จักเพิ่งจะรู้นี่แหละ <laughs> ก็ตอนแรกนึกว่ามันมีแต่ ดี ซี กับ Marvel สองเจ้าแต่ว่ามันยังมีเจ้าอื่นๆนะครับแล้วไอ้ Valiant Universe เนี่ยเขาบอกว่ามี comic ที่ขายได้มากถึงแปดสิบล้าน เล่มแปดสิบล้านก๊อปปี้และเรื่องนี้ขายได้ไปถึงเจ็ดล้านก๊อปปี้ในแปลไปรวมกันทุกภาษานะครับเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในแปดสิบ character ที่ดังของจักรวาลนี้แต่ว่าพี่โอต้องขออภัยที่ไม่ได้ติดตามมาก่อนก็ไม่สามารถที่จะเอาภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเทียบกับ comic ได้ว่ามันดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอย่างไรก็พูดเฉพาะตามที่เห็นในหนังนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะ spoil ต่อก็ไม่ได้ไม่ได้ spoil เกินกว่าตัวอย่างนะครับก็ องค์กรนี้เอาตัวพระเอกมาแต่ว่าล้างความทรงจำหมดเลยแล้วก็ใส่ความทรงจำใหม่ว่าพระเอก โดนภรรยาหรือว่าโดนฆ่าตายแล้วก็กลับไปแก้แค้นคนที่มาฆ่าภรรยาตัวเองอุ๊ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เราเห็น เห็นเห็นของภรรยาพระเอกด้วยนะครับแล้วก็คือเธอจะใส่บิกินี่ตัวเดียวแล้วก็เห็นหมด เห็นหมดไออาจจะเห็นต้องตาไวนิดนึงนะครับเนี่ยบอกแล้วสองร้อยค่าตั๋วสองร้อยคุ้มจะตายไปแล้วตอนนี้เมเจอร์หรือโรงอื่นๆเขาลดราคาตั๋วหนังไปไม่รู้เท่าไหร่เนื่องจากพิษภัยของโควิด สิบเก้า นะครับเรียกร้องให้คนเข้ามาดูจะต้องมีโปรโมชั่นมโหฬารเพราะฉะนั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็ใส่หน้ากากกันหน่อยนะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันไปได้ไกลถึง สี่จุดห้า เมตรแล้วก็ล่องลอยอยู่ในอากาศได้นานถึงสามสิบนาทีพี่โอมีความเห็นว่าอย่าไปเชื่อฝรั่งเลยที่ว่าอย่าใส่หน้ากากก็ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าการใส่หน้ากากแล้วดูแลไม่ดีเนี่ยมันมันอันตรายแต่ในที่ที่มันเป็นห้องแอร์ปิดๆอย่างเงี้ย แล้วคนนั่งกันติดๆอย่างเงี้ยใส่ดีกว่านะครับใส่ดีกว่าใส่แล้วก็ค่อยเอา ออกพอถอดแล้วก็ทิ้งขยะเลยแล้วก็ใช้อันใหม่นะครับในเวลาที่เจอเจอชุมชนเพราะว่าเดี๋ยวมือเราจะไปโดนจะไปสัมผัสด้านในมือเราจะจับอะไรจับเก้าอี้จับอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะเข้าเรื่องต่อ ขออภัยที่ต้องวกไปโควิดนะครับ เขาก็สร้างเรื่องให้อีตาวินดีเซลของเราไปจัดการกับคนร้ายซึ่งถูกหลอกในความทรงจำและในตัวอย่างก็บอกแล้วว่ามันมีคนที่พระเอกกำลังจะไปฆ่าคนหนึ่ง บอกว่ามันกำลังปั่นหัวนายอยู่เออเออเขาเขาไม่ได้ฆ่าคนนี้แต่คนนี้อาจจะเป็น target เป้าหมายต่อไปก็คนนี้ก็พยายามจะช่วยพระเอกให้พ้นจากความทรงจำที่ผิดเพี้ยนนี้และในที่สุด พระเอกก็กลับมาเล่นงาน องค์กรนี้ซึ่งเราก็รู้ในตัวอย่างแล้วว่าองค์กรนี้มันเป็นองค์กรร้ายทุกคนเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เออไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์เป็นมนุษย์ดัดแปลงบางคนก็มีอวัยวะมีคนปอดหายใจได้อยากเป็นผู้หญิงคนนี้จังเลยผู้หญิงคนนี้ชื่อในเรื่องชื่อ เค ที นะครับเป็นตัวย่อไม่ใช่ เค ที เป็นปอเป็นคนปอดปอดจากกลปอดเหล็กเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้จะไม่ติดโควิด สิบเก้า แน่นอนจะไม่ไม่ไม่มีเขาบอกว่าก๊าซพิษก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยถ้าโลกเรามันพัฒนาไปไกลถึงได้ขนาดนี้คนเราเปลี่ยนปอดขึ้นมาเมื่อไหร่รับรองว่าคนเราก็จะอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดกาลนะครับ อ่าส่วนพระเอกนี่มันทั้งตัวนะแล้วก็ตัวร้ายตัวอื่นนี่ไอตัวผอจะก็เป็นแค่มือเหล็กแขนกล มือ <laughs> แขนกลคนแปรธาตุเอ่อ พระเอกไอตัวร้ายที่เป็นตัวเอกเนี่ยครับเป็นคนเดียวคือนักแสดงชื่อกายเพียสเป็นคนเดียวกับ ใน Iron Man ภาคสามซึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นด็อกเตอร์เรื่องนี้ก็เหมือนกันรับบทเดิมเลยบทเดิมเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนชื่อหน้าตาก็เหมือนเดิม ในนั้นเขาจะมีเขาเป็นคนที่สร้างคือเป็นคนอัจฉริยะสร้างความทรงจำคือสามารถล้วงเข้าไปในสมองคนได้แล้วก็สร้างความทรงจำอะไรอะไรได้แล้วก็หลอกคนปั่นหัวคนได้เรื่องนี้ก็เหมือนกันบทเดิมครับหน้าตาเดิมก็ถ้าจำไม่ได้ไปเปิดดู Iron Man ภาคสามนะครับกายเพียสคนเดิมบทเดิมเป๊ะๆก็ไม่มี เขาไม่รู้สึกอะไรเหมือนกันนะที่เอานักแสดงมาแสดงได้เหมือนเดิมเนี่ยก็จริงๆเรื่องนี้จะเป็นบทของไมเคิลชีนแต่ว่าเขาเขายกเลิกไปก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกายเพียสซึ่งอาจจะหาคนใหม่ไม่ทันก็เลยเอาคนคนที่เคยเล่นสไตล์นี้มาแล้วกลับมาเล่นนะครับนี่ก็แต่ว่ามันนานแล้วล่ะ Iron Man สามก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นความบกพร่องอะไรแต่เรื่องที่มันจะบกพร่องที่สุดอย่างที่พี่โอว่าเรื่องที่จะได้ตีกับไอ้ตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยแม้กับตัวกายเพียสตัวผอ.เองและตัว ลูกน้องระดับรองการต่อสู้ไอ้ตัวที่เราเห็นในตัวอย่างที่มันมีแขนกลนะครับการต่อสู้มันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนักนี่ก็เป็นจุดที่ถือว่าต้องโดนตำหนิเพราะว่าไปเน้นรายละเอียดเน้นโอ้โหแหมเอามือกรีดข้างฝาเอาแล้วก็เน้นละออง เม็ดเลือดที่มันค่อยๆมารวมตัวกันไอ้เรื่องนี้ละเอียดจังไอ้เรื่องบทไม่ค่อยดู ให้มัน <laughs> ละเอียดดีกว่านี้นะครับเรื่องมันก็รวบรัดไปหน่อยคือหนังเรื่องนี้ถ้าเอาให้ดีจริงๆเขียนบทดีจริงๆนะทำพล็อตทำ subplot ให้มันเยอะๆและยืดให้มันยาวสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงยืดไปได้เกือบมัน ถ้ามันสนุกนะสามชั่วโมงเราก็ดูได้ แต่นี้ อ่ะก็สมน้ำสมเนื้อก็ทำได้แค่นี้ดูประมาณไม่เกินสองชั่วโมงก็ก็ดูได้ก็สนุกเท่านี้แต่ขนาดหนังทำยาวแค่นี้เรายังรู้สึกว่าเรื่องมัน น้อยไปหน่อยรวบรัดไปหน่อยนะครับอยากจะให้ครั้งหน้าถ้าทีมงานชุดนี้ทำหนังแอคชั่นแบบนี้อีกให้มันอัดมันให้เต็มที่เพราะว่ามีฝีมือแล้วเราดูเราก็รู้ว่าคนทำมีฝีมือคนเขียนมีฝีมือกำกับมีฝีมือนักแสดงดี ทำได้ดีกว่านี้อีกก็เป็นเรื่องที่ ลดราคาลงไป อีกอย่างหนึ่งที่พี่โอเห็นว่าเรื่องนี้มันไปเหมือนเรื่องอื่นที่บอกเหมือนไอ้มดแดงไปแล้วมันเหมือน The Matrix ด้วยครับเพราะว่าภาพทั้งหมดเนี้ยมันเป็นภาพลวงอยู่ในสมองของพระเอก มันมีการสร้างมีงานสร้างแบบ แบบเอ่อ อะไรนะสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย ก็คล้ายๆ The Matrix แต่ว่าไม่ได้เนื้อเรื่องไม่ได้เลียนแบบกันนะครับก็ก็แค่แค่นึกถึงแค่นั้นเอง เรื่องนี้สถานที่ถ่ายทำไปถ่ายถึงอิตาลีด้วย อืมถ่ายหลายที่อิตาลีอังกฤษแต่คิดว่าน่าจะถ่ายก่อนที่จะมีปัญหาโควิดนะครับ ต้องถ่ายก่อนแหละเพราะว่าหนังมันต้องใช้เวลาทำ post production หลายเดือนอยู่ก่อนที่จะค้นพบโควิดก็ไม่รู้ว่า อ๋อไม่สิโควิดนี่มันระบาดมาจากอู่ฮั่นเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเรื่องนี้ถ่ายก่อนเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะครับถึงจะไปอิตาลีมาแหมเป็นห่วงเพราะว่าถ้าไปถ่ายเรื่องนี้ก่อนแล้วมาถ่าย Fast ต่อเนี่ยมันก็คงเป็นทั้งกอง Fast เป็นทั้งฮอลลีวูดอะไรไปหมดแล้วก็ ขอให้ดาราทุกคนปลอดภัยขอให้ชาวโลกปลอดภัยก็แล้วกันครับสรุปว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูได้ในในในขณะที่เรายังมาไม่ถึง Fast เก้านะครับก็เป็นหนังที่ดูได้ดูสนุกคุ้มเงินถึงแม้ว่ามันจะสร้างความพอใจให้เราได้ไม่เต็มสิบอย่างพี่โอให้แค่เจ็ดบางคนให้หกให้ห้านะครับแต่ถ้าเราดูหนังด้วยความบันเทิงดูรายละเอียดเอาถือว่าไปดู Special Effect ไปดู วินดีเซลคนที่เราชอบไปดู วิวดูบรรยากาศสวยๆมีวิวหลายประเทศ ก็ดูได้สนุกดูฉากแอคชั่นที่พอจะไปไหว ดู อืมดูได้อ่ะก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนัก ถ้าชอบใจคุยเรื่องหนังนี่จบเลยใช่ไหม <laughs> ก็ถ้าชอบใจคุยเรื่องหนังก็กดไลค์กด Subscribe ไลค์วิวแชร์ครับไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนก็ไลค์วิวแชร์นั่นแหละครับ ติดตามกันต่อไปในคลิปนี้คลิปที่จะโพสต์ข้างหน้าและคลิปอื่นๆต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้โอเคนิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเคนิติเทพ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอเคนิติเทพและกลับมาเป็นเพื่อนกันกับพี่โอ๋นิติเทพหรือพี่รามจากเกมอารยาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นิติเทพโอเคกลับตัวอักษรกันนิดหน่อยนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอให้ชาวโลกอยู่รอดปลอดภัยปลอดภัยกันทุกคนนะครับ และขอให้โรค ไวรัส โรค โรคภัยที่เกิดจากโควิด สิบเก้า หรือคุณโควิด สิบเก้า เนี่ย โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ หยุดตัวเลขผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้มันหายไปจากโลกนี้โดยเร็วเพื่อโลกของเราจะได้กลับมาบันเทิงได้เหมือนเดิมนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ